กดดีละ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ชัยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
พอดีไก่วิ่งไล่กันพอดีเนาะพี่ข้างหลัง
<laughs> ครับ
<laughs> ครับวันนี้ก็ออกนอกสถานที่เนาะมาหาพ่อกิ้งนะครับพอดีเลยก็มาหาพี่ชัยด้วยจะมาแสดงความดีใจกับพี่ชัยงวดก่อน
ครับ ครับผม ครับผม
ได้ถูกเยอะไหมพี่
ก็ถูกเยอะอยู่ครับ
ถูกเยอะอยู่นะครับผมถูกอันนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
อัน
16
ครับผม1661พี่ตัดซื้อใช่ไหมครับ
ตัดซื้อครับผม
โอ้เดี๋ยวพี่เอาหลักฐานเก่าให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ครับ
นี่นะครับผมเนาะ
อันนี้ราคาเก่านะครับ
จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะครับผมที่พี่ชัยออกพี่ชัยฝันว่า มีคนมาบอก
ครับผม
116ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
โอ้
116ฝันว่ามีคนมาบอกนะพอเลยน่าจะเป็น
116
นักวิเคราะห์แล้วน่าจะเป็นภูมิของนนทด้วง
อ๋อ
ครับคือเขาอยากจะให้ทำบุญอย่างนี้นะครับ
ครับครับพี่
ครับ
โอ้ทีนี้คุณพี่ก็เลยซื้ออยู่แต่ด้วยความที่ว่าเราก็ซื้อแต่พอทุนของเราเนี่ยพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อครับ
FC ก็ทักทายกันมาเยอะครับผม
อ๋อครับว่าไงบ้างพี่
ครับก็ถูกกันบ้างก็ไม่ได้ตัดบ้างอะไรบ้างก็หลายอย่างนะครับผม
อ๋อครับครับ เผื่อ FC ท่านไหนได้โชคได้ลาภกับพี่ชัยเนาะ
ครับผม
อยากจะร่วมบุญพี่ชัยจะนำอะไรไปถวายปู่นนทด้วงใช่ไหมพี่
ใช่หนึ่งแล้วก็จะนำของไปเซ่นไหว้ปู่นนทด้วงนะครับแล้วก็อีกเงินอีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปทำบุญเกี่ยวกับผู้สูงอายุและก็ผู้ยากไร้นะครับ
ครับ โอ้
ครับ
ครับ
ที่ผมเคยทำอยู่ทุกครั้งที่ถูกหวยนะครับก็น่าจะประมาณสัก
เออ ครับผม
4-5 วันเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปลงให้ FC ดูนะครับผม
ครับผมอ๋อทำแล้วอยาก
เนี่ยครับผม
ถูกแล้วก็อยากทำบุญเนาะพี่เนาะ
ถูกแล้วก็ต้องทำบุญครับผม
เพราะว่าเขาว่าไงนะพี่ตอนที่เขามาบอก
เขาก็บอกว่าถ้าถูกแล้วอยากได้โชคได้ลาภอีกก็คือให้ไปทำบุญนะครับ
โอ้
ครับแต่มาก็เนี่ยประมาณเนี้ยบรรยากาศแบบครึ้ม ก็ สีนวลๆเนาะมาก็มาบอกว่ายังไงก็ให้ทำบุญแล้วจะได้โชคได้ลาภอีกเนี่ย
โอ
แล้วก็
้
เขียนให้ดู116แล้วก็วางดินสอไว้
มีปากมีดินสออยู่หลังตัวเลขที่เขียนให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้แต่ไม่เห็น
ครับแต่ไม่เห็นคนพูดรู้แค่เป็นผู้ชายแล้วก็ มาพูดคุยกับเราแล้วเราก็นั่งพนมมือยกมือไหว้ขออะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
อ๋อเขียนให้ 116
เดี๋ยวก็ครับ ครับ
ทีนี้ หลังจากที่เลขออกหรือว่าหลังจากที่ลงคลิปหลังเลขออกไปแล้วเนี่ยก็คือว่าเพื่อนได้มาหาบ้างไหมพี่
ยังเลยครับเมื่อคืนนี้ก็ยังเงียบอยู่
เงียบเลยใช่ไหมครับ อืมครับ
ก็คง จะได้ทำบุญจะอะไรให้นะแล้วก็เดี๋ยวจะจุดธูปขอให้เขาแล้วก็กรวดน้ำให้เขา
อ๋อครับ
พี่ว่าน่าจะมาอีกวันนี้
คิดว่าน่าจะมาอีก
น่าจะมาอีกน่าจะให้อีกครับผม
ไม่แน่ถ้าไปทำบุญไปถวายสังฆทานหรือว่าทำอะไรให้เพื่อนนี้เพื่อนอาจจะมาบอกอีกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ แต่ว่า
เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูโค้งสุดท้ายกันอีก
อืม
น่าจะปล่อยโค้งสุดท้าย
ครับ
เลขความฝันเนี่ย
ครับ
ครับเพราะว่าฝันก็เข้า
ส่วนมาก
ชุดที่แล้วก็เข้า3ตัวเนาะ
อ๋อครับ
ชุดนี้ก็เข้า2ตัวล่างก็ถือว่าถูกอยู่ครับ
อ๋อแสดงว่าของพี่เนี่ยถูกมา3 งวดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับผม
โอ้ถูกมา3 งวดแล้วเนาะ
ครับผม
ครับงวดนั้นเข้า3 ตัวมา2 งวด
ครับผม
งวดที่ผ่านมานี่ถูก2 ตัวแต่ว่าถูกเป็นล่างเนาะ
ครับผม ถูกเป็นล่างครับมันเข้าล่าง ครับผม
1661นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
ครับแต่ว่าที่มาวันนี้ก็คือว่าต่องวดให้เลย
ต่องวดให้เลยครับผม
นะครับแต่ว่าต่อเป็นสูตรคำนวณของใช่ไหมพี่
ครับผมต่อเป็นสูตรคำนวณนะครับ สูตรหวยล็อกนะครับ
ต่อเป็นสูตรหวยล็อกในคำนวณเนาะพี่เนาะ
ครับผมในคำนวณนะครับ
คำนวณมาแล้วใช่ไหมพี่งวดนี้
คำนวณมาแล้วครับผม
ครับไหนๆก็มาแล้ววันนี้ก็ไม่เสียเวลาต่องวดให้กับท่านผู้ชมเลย
ครับผม
เผื่ออยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยจะเอาไปหยิบจับลอตเตอรี่เนาะ
ใช่ครับเผื่อไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ
นะครับ ครับ ทีนี้เห็นพี่ชัยบอกว่ามีใครนะพี่ที่ว่าเขาบอกว่างวดก่อนนี่ถูกเป็นแสนเลยใช่ไหมพี่
ใช่เป็นล้าน
เป็นล้านเลยใช่ไหมพี่
เป็นล้านครับ
เลขมาจากไหนครับ
เลขมาจาก ทางแถวบ้านนี่แหละเขาถูกกันเป็นน่าจะหลักล้าน
ถูกหลักล้าน
งวดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้น่าจะอยู่ประมาณ 3-4 แสน
โอ
เดี๋ยวเราจะมาปล่อยโค้งสุดท้ายกันให้ดูอีก
้ อ๋อพี่จะไปขอเลขมาปล่อยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อเอา
เดี๋ยวก็คงจะประมาณนั้น
อ๋อพี่จะไปขอแนวทางตัวเลขที่เขาขอได้มาปล่อยให้กับท่านผู้ชมทางช่อง
ครับ ครับ
โอ
งวดที่แล้วนี่ก็มี
้
FC ทักทายกันเข้ามานะก็บอกไปนะครับแต่ FC ก็ตัด
ครับ
ซื้อ3ตัวตรงบ้าง ไม่ตัด2ตัวบ้างแต่ชุดที่แล้วนี่เขาเข้าบนล่างเลยนะ
โอ้
43กับ 16 พี่ก็ว่าแม่นแม่นมาก
ครับโอ้ไม่แปลก ครับแต่งวดที่ถูกเป็นล้านนี่คือถูก3 ตัวเลย
221ครับ
221เลยโอ
ล้านกว่าบาท้
ล้านกว่าบาทนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เอาท่านผู้ชมกดรอกดติดตาม
กดรอได้เลยครับผม
ของพี่ชัยนะครับผมเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะได้แบ่งปันแนวทางกับท่านผู้ชมนะครับผม
ครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็มาไม่เสียเที่ยวนะครับเดี๋ยวเอาสูตรคำนวณไปเป็นน้ำจิ้มก่อนนะพี่เนาะ
ครับ ครับผม
ครับทีนี้เดี๋ยวให้คุณพี่คำนวณให้เลย
ครับผม
คำนวณมายังครับพี่
ครับคำนวณมาแล้วครับ
คำนวณมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับผมมีตัวไหนบ้างครับ
ก่อนอื่นนะครับยังไงก็ขอฝากช่องนะครับชัยนางรองพารวยนะครับน้องเพชรพารวยด้วยนะครับผม
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับผม ครับแนวทางของคุณพี่เนาะนะครับต่องวดให้เลยนะครับ
ต่องวดให้เลยครับผม
ในวงกลมเลยใช่ไหมพี่
ในวงกลมนี่คือตัวเน้นนะครับ
โอ้ครับแล้วมันตัดออกอีกได้ไหมครับพี่
ตัดได้ครับถ้าเน้นๆจริงๆนี่ก็จะเป็นนี่แหละตัวเน้นเน้นจริง เน้นตัวนี้ครับตัวนี้9 9 9 7กับ97กับ71ครับผมที่เน้นจริงๆเลย
อ๋อ อืมครับโอเคครับพี่วางก่อนก็ได้
ครับผม
ก่อนก็ได้ค่ะ
ค่าแสงและโฟกัสถูกล็อก มันหมายความว่าไงพี่มันมืดหรือเปล่าครับอ๋อได้แล้ว
อ๋อก็คือคำนวณมาได้ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม
มีตัวไหนบ้างนะคะอ่านให้ฟังค่ะพี่ชัย
ตัวเน้นนะครับคือ90 71แล้วก็97นะครับผม
อืมครับ
แล้วก็ตัวรอง59 89 75 78 93นะครับผม
อืมครับ แล้วสูตรที่พี่ได้มาเนี่ยพี่นำได้มาจากไหนครับ
ได้มาจากนี่แหละครับพี่แถวบ้านที่เขาไม่กล้าออกกล้องเนาะทีนี้เขาก็ให้มาอย่างนี้นะครับว่า
อ๋อ ครับ
มันจะมีสูตรนี้นะชุดที่แล้วก็เข้านะ ถ้าใครได้เลขล็อก3นะครับ ก็มันจะเข้าอยู่3 4
อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ให้เก้าเนาะเอ้ยเราไม่ได้ให้สาม
ชุดที่แล้ว ใช่ครับ ครับชุดที่แล้วให้เขาให้มาเลขวิ่งนี่ก็คือวิ่ง0กับ2นะครับ
อ๋อครับแต่ว่า
ก็เอามาประกบกันกับตัวล็อกนี่
ครับ
ก็เลยไม่เข้านะครับ
ครับผม
แต่จะเข้าไปเลขความฝันเนี่ย
อ๋อเข้าเลยความฝันเนาะ
116 ครับผม
แต่ว่าของความฝันของพี่นี่เข้ามาแล้วสามงวด
ครับผมความฝันนี่เข้าถ้าฝันอย่างนี้
นะครับ
น่าจะไม่พลาดนะ
น่าจะไม่พลาดนะพี่เนาะ
ครับผมถ้าฝันแบบมีคนมาเรียกบอกมีคนมาบอกอย่างนี้น่าจะไม่พลาด
อืมถ้าว่าไม่ถูกสามตัวก็ถูกสองตัว
ครับ ใช่ถ้าไม่ถูก3ตัวก็2ตัวนะครับผม
อืมครับเอาแล้วที่พี่ว่าถูกอัน221ถูกเป็นล้านเนี่ยเขาออกกล้องไหมพี่
เขายังน่าจะยากอยู่ครับน่าจะยาก
อ๋อครับ
แต่ว่า ก็จะพยายามหาให้ FC นะครับผม
ครับครับผม
ครับ
ก็เผื่อได้มา
จนจะใกล้วันนั่นแหละครับ
อ๋อเขาจ
เดี๋ยวเราก็มาแบ่งปันกันโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายจริงๆครับคิดว่าน่าจะประมาณนั้น
ะทำ อ๋อ ครับครับ แสดงว่าเขาจะทำนี่ก็น่าจะใกล้ๆวันออกใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าเขาจะทำน่าจะประมาณใกล้ใกล้จะหวยออกนะครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
อืมเขาจะทำซื้อกันแค่ในหมู่บ้านของเขา
ใช่ครับ
ไม่ได้ทำแบบแบ่งให้คนอื่นอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาก็กลัวหนึ่งเนาะเขาก็กลัวอาจจะกลัวเลขดังแล้วก็หวยก็จะอั้นอะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อ อืมครับกลัวเลขดังหวยอั้นแล้วก็เคลื่อนอย่างนี้เนาะ
ครับผม ครับผม
ครับ อืมแต่ว่าก็
กลัวมันเคลื่อน
ครับ อืมแต่ว่าก็ถูกมาแล้วนี่น่าจะหลายงวดแล้วใช่ไหมพี่
ก็เห็นมาจังๆนี่ก็2 งวดนี่แหละ
สองงวดเนาะ อืมครับครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเนาะกดรอกดติดตามเนาะ
กดรอได้เลยครับผม
นะครับผม สำหรับแนวทางของพี่ชัยเนี่ย งวดนี้ต่องวดให้ก่อนแต่ว่าความฝันยังไม่ทันได้เนาะ
ครับความฝันยังไม่ทันได้
นะครับผม
เดี๋ยวว่าจะเข้าไป เข้าไปเลี้ยงปู่นนทด้วงด้วย แล้วก็ จะไปทำบุญด้วยแล้วก็จะจุดธูปขอภูมิบ้านด้วยครับหลายๆทางจะได้เข้าฝันเนาะ
อ๋อ จวนให้เข้ามาเข้าฝันเนาะ
ใช่ทั้งที่เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นใครแต่คิดว่าเป็นปู่นนทด้วงแล้วก็น่าจะเป็นภูมิบ้านเนี่ยประมาณที่เขามาเรียกบอกเรียกให้
อ๋อครับ
ถ้ามีคนมาเรียกบอกเรียกให้นี่
ถ้า
ก็ไม่น่าจะพลาด
ครับ ถ้าถ้า
จากทุกครั้ง
ถ้าเกิดเราไม่บอกภูมิบ้านเนี่ยไม่แน่ปู่นอนตะดวงอาจจะมานี่เนาะ
ครับ
อาจจะแบบมาไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
ครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับ ภูมิเจ้าที่ที่บ้านเนาะพี่เนาะ
ครับ
ถ้า
ก็ก่อนวันหวยออกก็พี่ก็ กราบไหว้ขอให้แบบภูมิเจ้าที่ถ้าปู่นนทด้วงจะเข้ามาบอกอะไรเงี้ยก็ให้เข้ามาบอกอย่างเงี้ยนะครับ
อืมครับ
ให้เข้ามาบอก
ครับ
ครับ
แต่ว่าสูตรคำนวณนี่ก็เดินดีเหมือนกัน
ครับผม
ก็อย่าทิ้งใช่ไหมพี่
อย่าทิ้งครับผม
อย่าทิ้งเพราะว่า เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันจะมาความฝันหรือว่ามาสูตรคำนวณ
ครับผม
นะครับ ถ้าสมมุติว่า FC บอกว่าแนวทางที่พี่ให้มาเนี่ยมันเยอะเกินไปเนี่ยเอาแต่ตัวเน้นได้ไหมครับ
เอาแต่ตัวเน้นก็ได้ครับผม
อืมครับ
ครับเอาแต่ตัวเน้นก็ได้เพราะว่าตัวเน้นนี่
ครับ
ก็แม่นเหมือนกันครับผม
ส่วนใหญ่ก็ออกตัวเน้นบ่อยเนาะ
ครับตัวกันก็คือตัวรองนั่นแหละครับ
ตัวกันก็คือตัวรอง
ครับผม
เน้นมี90 97แล้วก็ 71ครับโอ้71ตรงกับของพ่อกิ้งเลยเนาะ
97 71ครับผม ครับผม
ครับผม
เพราะว่าชุดนี้เขาให้7กับ9ครับ
อืมครับครับพี่
เลขวิ่งนี่เขาให้7กับ 9เน้น9เขาอย่างนี้
ครับ ครับครับ
ถ้าเลือกเล่นตัวเดียวก็คือน่าจะเป็น9ครับ
ครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะพี่เนาะว่าเดี๋ยว
ครับผม
จะฝันยังไงปู่นนท์จะด้วงจะมาบอกไหม
ครับ
นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามมาไว้นะครับผมสำหรับแนวทางของพี่ชัยเนาะ
ครับผม ครับ
นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ชัยมากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
นี่นะครับเรามาสรุปหวยกันนะครับผม สรุปตัวเลขนะครับ ของ แคปได้แคปเลยนะครับผม นี่นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ยังไงก็ ฝากช่องชัยนางรองพารวยนะครับน้องเฟสพารวยนะครับผม นี่นะครับ แนวทางหวยชัยนางรองนะครับ ขอให้ FC นะครับแคปไปเลยนะครับผม ยังไงก็ขอให้ติดตามนะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมขอให้ FC รวยๆทุกคนนะครับขอบคุณครับผม